สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy ก็อย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะฮะมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองข้อโค้ดนะครับจะมีในส่วนของโค้ดสกินเพิ่มนะครับเป็นแบบถาวรเลยแล้วก็จะมีส่วนของโค้ดเพชรนั่นเองนะครับจำนวน 10,000 เพชรนะครับผมแล้วก็นะฮะจะมีส่วนของเป็นโค้ดท่าทางกันด้วยนั่นเองนะครับทั้งหมด3โค้ดนะฮะ ถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผม นะครับกดไลค์เลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน 5 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับผมเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกนั่นเองจำนวน 5 แพ็กเกจนะครับก็ราคา 1,999 เพชรนะฮะต่อ 1 แพ็กเกจก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มานะครับพี่ต้องการจะส่งไปให้และทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นแบบใหม่หรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับโอเคนะแล้วก็พี่จะมีการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยนะครับพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมและทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้ ไม่ว่าเป็นแบบเป็นชื่อนะฮะหรือว่าเป็น2ท่าทางนะฮะหรือว่าเป็น2ชุดก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับโอเคนะแล้วก็พี่นะฮะจะมีการ แจ้งกติกานะครับให้น้องๆนะครับทั้งหมด4ข้อนะครับกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับขอไม่เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะฮะคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะสำหรับกติกา4ข้อนะครับไม่ยากเลยโอเคนะฮะถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่บอกไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนเลยกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแต่เดี๋ยวนิดหนึ่งนะขอเสริมนิดหนึ่งก่อนจะอัปเดตเกมพี่ขอพาไปดูโค้ดก่อนเลยว่ามีอะไรกันบ้างอย่างแรกนะครับผมเป็นในส่วนของเป็น SMG นะครับเป็นในส่วนของ MP40 นะฮะเป็นในส่วนของ MP40 นะฮะปีในเยีย2019 นะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็น Rifle นะเป็น SCAR Arctic Titan นะครับกระบอกนี้เลยนะครับก็บวก damage 1บวกอัตรายิง2ลบระยะ1นะครับก็ไม่ใช่ลบระยะนะครับเป็นลบ magazine 1นะครับผมโอเคแล้วก็มีคอลเลคชันนะฮะเป็นท่าทางไก่นะครับเป็นท่าไก่ไหนเอ่ยนี่เลยเป็นท่าไก่กุ๊ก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 อันนี้เลยนะครับเป็นท่า rare นะครับบอกก่อนเลยนะครับผมแล้วก็จะมีสองของท่าทาง Baby Shark นะครับเป็นท่าทาง Baby Shark นะครับไอที่แปะแปะมือนะครับแล้วก็จะมีสองของเป็นท่านี้นะครับเป็นท่า challenge นะครับchallenge อ่อนนะครับผมทุกคนครับนี่นะเป็นท่า challenge อ่อนเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับท่าทางแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยฮะ10,000 เพชรสามารถเติมได้10 คนคนละ 1,000 เพชรนั่นเองนะครับประมาณนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ item code นั้นเดี๋ยวพี่ขอพาอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยเป็น2ชุดนะฮะเซตสเตอริโอ น้อยแมเกอร์นะครับนี่เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวขอพาดูกิจกรรมกันนิดหนึ่งนะสำหรับตรงนี้กิจกรรมอันนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมอะไรนะ เป็นกิจกรรม พูดไม่ถูกอะแต่ว่ามันเป็นกิจกรรม มันไม่ใช่ตามหาพวกโทเค็นนะอันนี้มันสุ่มวัดดวงเอาเลยนะครับนี่นะ5 ครั้งนี่มีเพิ่มโอกาสด้วยโหได้ท่าทางนะครับ โอเคนะโอ้โห เพิ่มโอกาสแจ็คพอตแล้วก็จะมีท่า Booyah ด้วยนะครับทุกคน นะมันจะมีท่า Booyah ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหม นะครับนี่เลยนะมีท่า Booyah ด้วยนะครับเฮ้ยบานกลาง คือมันจะมีเดี๋ยวนี้มัน209เพชรใช่ไหม คือเรียบร้อยเอ้ยได้ท่าไม่ใช่ได้ท่าได้เป็นอะไรนะ อยากได้ท่า Booyah เนี่ยมีท่า Booyah ด้วยนะครับนี่ขอสุ่ม5 ครั้งเลยดีกว่านะครับวัดดวงไปเลย ได้กระทะ คือโอ้โหได้เสื้อได้ของเกลือนะครับคือได้ของเกลือทุกคน <laughs> นะครับผมก็เลยเพชรหมดแล้วนะครับเพชรหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกระทะนั้นนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะกระทะมันน่าจะมีอยู่แล้วอ่ะนะกระทะพี่เนี่ยไงมันมีแล้วอ่ะกระทะ Booyah โอ้โห มันไม่ดีอ่ะมันไม่เด็ดเลยทุกคนนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็น กล่องอันนี้นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็มี ได้อะไรมาอีกนะครับเป็นเสื้อนะเป็นเสื้อนี้นะครับไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่นะเป็นเซสเตอริโอเพนเตอร์นะครับเป็น เขาเรียกเป็นชุดเทคโนอะไรเอามาย้อมแมวเอานะครับแล้วก็นี่ใส่เสื้อแรงดีกว่าเยอะเลยนะครับเสื้อแรงนะเสื้อแรงซีซั่น2ในเอ่ย นี่ใส่เสื้อแรงดีกว่าเยอะเลยนะครับเห็นไหมนะครับนะครับใส่เสื้อแรงดีกว่าเยอะแบบเยอะมากนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีสองเป็นอันนี้นะครับเห็นไหมนะครับมีให้รับตรงนี้เนาะนะครับเป็นคูปองน้ำมันรอยัลนะครับแล้วก็ อย่าลืมออกสำรวจกันด้วยนะครับตรงนี้นะมีให้ออกสำรวจเนาะนะครับโอเคแล้วก็จะมีสองเป็น ice wall ใหม่นะครับนี่ ice wall นะครับเป็น ice wall นะครับเป็น ice wall ใหม่เป็น ice wall ซานต้านะครับก็สามารถผสมกันได้นะครับตรงนี้พี่ยังไม่ได้เติมเพชรนะพี่ก็ยังไม่ได้สุ่มนะครับผมทุกคนอ่ะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้คือ มันไม่มีอะไรให้สุ่มแล้วอ่ะคือพี่ไม่มีอะไรให้พี่สุ่มเลยนะครับว่าตอนนี้พี่ยังไม่ได้เพชรเลยอ่ะนะครับก็ เศร้าๆนิดนึงนะเรื่องนี้นะครับฮึบโอ้โห โอ้โห เกลือจัดนะครับ เกลือจัดเลยนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีสอบเป็นกิจกรรมอันนี้ก็ยังอยู่เนาะมีกล่อง21ด้วยนะครับกล่อง2021นั่นเองนะครับก็สำหรับเติม item code ตรงนี้ยังไม่มีให้เติมนะเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ในส่วนของการเติม item code ไว้ด้านล่างคลิปนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆก็อันนี้เป็นไอดีใหม่เนาะนะครับก็อย่าลืมกันนะจุ๊บๆ
Young Ting, you going crazy.
Oh no, no. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. Oh, I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. The date been in my mind for days. Wish I could get away. You know it isn't safe for me to be in this headspace. Drunk and I miss you unless I'm just drunk. Told me to swim, then you watched as I sunk. I can't forgive you, no, I'm not that dumb. Paranoid, I gotta run. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. Once upon a time I used to hold you close. Now the only thing I'm holding is a broken soul. Knock me down and I'm still falling like some dominoes. Oh no, I'm trapped, I can't get out no more. Back to the basics, you crazy as hell. And I can't bring myself to say I wish you well. Tryna be tough in a world that's ablaze. You told me that you would stay. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. Singing why, oh why you lie, you lie. Every time, every time I die a little inside. I'm like bye, baby, baby, bye, bye. Gotta move on with my life, well at least I'm gonna try. Don't you hear me in the night, 'cause I'm probably home crying. Don't you know that I'm still trapped in my mind? I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart It's on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. No.
หน้าบันกู